ถึงน้องสาวที่รัก พี่อยู่ไกลบ้านมานาน จนเริ่มลืมความหนาวของบ้านเราไปแล้ว เธอก็รู้ว่าพี่ทนไม่ได้ ทุกครั้งที่ชีวิตไร้รสชาติและน่าเบื่อ ถึงแม้ว่าที่หลีเย่นี้จะเจอเรื่องตื่นเต้นมากมายได้จากทุกหนทุกแห่ง ขอเพียงแค่ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้น ฮึบ ฮ่าฮ่าเข้ามาเลย ฮึดย่าฮ่า เฮ้ยมีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น แต่ก็พอให้ได้ยืดเส้นยืดสายได้บ้างแล้วนะ จบแค่นี้แหละ ถ้าพวกแกฉลาดพอ ก็คงจะไม่พุ่งเข้ามาหาเรื่องเจ็บตัวหรอกนะ ถึงจะเป็นชัยชนะที่แสนง่ายดายแต่ฉันไม่ออมมือให้แน่นอน พี่ชายเธอก็แค่คอยจัดการเรื่องเล็กน้อยมาตลอดเท่านั้นแหละ จริงๆนะ แต่วางใจเธอนะโทเนีย อนาคตที่ท่านซาลิซ่าวาดฝันเอาไว้ อนาคตที่คน Snezhnaya ต้องการ มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน